มาค่ะมา แม่มดดำฟาดแรง โมอมีนา สาระแนเฉลย อ๋อมอรรคพันธ์ป่วยมะเร็ง ไม่ใช่เมีย ไม่ต้องพูด ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ภายหลังจากที่โมอมีนาได้ออกมาเล่าอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์ที่ป่วยเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ ลามไปที่ปอดสองจุด เข้ารับการผ่าตัด ล่าสุด มดดำคชาภาได้เผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่ ตำหนิการให้สัมภาษณ์ของโมอมีนา ซัดแรงว่าไม่ใช่เมียจะออกมาพูดทำไม เรื่องแบบนี้ควรให้คนในครอบครัวอ๋อมเป็นคนพูด อีกทั้งยังเชื่อว่าอ๋อมก็ไม่ได้อยากให้บอกใคร มดดำยังกล่าวว่า ฉันรักเขา ฉันเป็นห่วง เป็นพี่เป็นน้องกันมา แม้จะอ่านข่าว อีโม อีบ้า คนอย่างเราต้องโทรไปบอกว่าแก เดี๋ยวจะอ่านข่าวนะ ไปเปิดดูนะ เขาก็บอกว่าอย่าไปบอกเลย ฉันอยากให้เขาพักผ่อนให้เยอะที่สุด อย่างที่รู้เขาเป็นมะเร็ง อักษรย่อออกตลอด ฉันก็รู้ตลอด เพื่อนๆดารารู้หมด แต่ต้องการประคองจิตใจของเขา ถ้ารู้ว่าเพื่อนแกต้องทำคีโม ยี่สิบ ครั้ง มันไม่ควรมีอะไรกระทบกระเทือนมันเลย ตัวมันเองก็ค่อนข้างต้องการพักผ่อน ปรากฏว่าโมอมีนาปรึกษาใครหรือยัง เดี๋ยวตบปากให้นะ พูดแล้วก็ลำบากใจ วันนี้โมรักษาสิทธิส่วนบุคคลให้เขาพูดเอง ไม่รู้สภาพจิตใจเขาเป็นยังไง เขาอาจไม่ได้อยากให้เป็นข่าวก็ได้ เราอ่านใจเขาไม่ออก เอาง่ายๆ เป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า ฉะนั้นควรเป็นผู้จัดการเขาหรือพ่อแม่เขา หรือคนในครอบครัวเขาออกมาพูด มดดำยังกล่าวว่า ฉันคุยกับเขาโดยการพิมพ์ไลน์ เวลาคนป่วยเราก็ได้แต่ให้กำลังใจ ไม่ควรไปวุ่นวายกับเขาเยอะ แค่อยู่ตรงนี้พอแล้ว มีอะไรก็ทักมา เหมือนกัน ฉันป่วยคงไม่อยากให้ใครเห็นตอนเราอ่อนแอ อ๋อมรักการแสดง สิ่งที่เขาพูดตลอดว่า ออกไปเขาจะมีงานไหม ก็รับประกันว่าถ้ามดดำยังอยู่ในวงการ อ๋อมมีงานแน่นอน ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้อ๋อมอรรคพันธ์หายด้วยไวนะคะ